แซ่บบ่
ใครก็ไม่ดีดปาก
โอ้โหใครก็ไม่ดีดปากวะดิ วันนี้ครับวุ้นเส้นกินข้าวกับไข่เจียวครับ นี่ไข่เจียว นี่ผัดผักบุ้งครับ นี่คนกินครับ
ผักบุ้งคาคอ
กินแม่ กินแม่
ผักบุ้งคาคอ
อ้าวผักบุ้งคาคอแล้วงานเขาเฮ็ดจั่งใดล่ะ
อืม มาเด้อพี่น้องกินข้าว บ่เคยมาถ่ายคลิปย่ามกินข้าวเด้อโอ้ย
กิน
ย่ามขี่ย่ามเหี่ยวก็เห็นเบิดโลดติ
อืม
ย่ามย่ามกินเดี๋ยว
อืม มับ แซ่บบ่ แซ่บหลายบ่
แต่ผู้เดียว
เป็นหยังคือแซ่บผู้เดียว
กินผู้เดียวเนาะ
<laughs> กินข้าวเสร็จไปไหนเนี่ย
หาที่ไปไม่มีเลย
ยังหาที่ไปไม่มี ใครมีที่ไปช่วยบอกวุ้นเส้นด้วยนะครับ จะพาวุ้นเส้นไปถ่ายคลิปซะหน่อย
เสียผัดผักบุ้งอร่อยมาก เหมือนแม่ผัด
นี่ผัดสุดฝีมือเลยนะนี่ อร่อยจริงไหม
อยาก เรียกถวยไปแล้ว
โอ้ไหนเลียถ้วยสิ
มันยังเยอะอยู่นะ
อ๋อมันยังไม่หมด
คุณไม่กินก้านมันเด้อ
อืมกินแต่ใบมัน กินแต่ยอดมัน
อืม
ไม่ใช่ยอดมันยอดผักบุ้ง
อืม กินกับช้อนไม่อร่อย ต้องกินกับมือ
อ๋อ กินช้อนไม่อร่อยต้องใช้มือครับ แซ่บหลายครับแซ่บหลาย แซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ
กว่าจะได้กินข้าวเช้าเก้าโมง
เก้าโมงเช้าแล้ว
ตอนมื้อกินตอนนี้เก้าโมงแต่ไม่รู้ว่าจะไปลงคลิปตอนไหน
อืม ลงคลิปก็นู่นอีกสามวัน <laughs>
เอฟ ซี ขอขึ้นหาพอดี
ไข่เจียวอร่อยมากครับ
แปลกนะ
แปลกอะไร
ทอดไข่ก็ทอดใส่กระทะใส่น้ำปลาผงชูรสเหมือนกันแต่ทำไมเวลา ตีผัดมันอร่อยกว่าวุ้นโอ้ ตีทอดมันอร่อยกว่าวุ้นทอด เวลาทำกับข้าว เวลาทำลูกชายบอกไม่ต้องทำให้พ่อทำ
อืม ลูกชายบอกแม่ ว่าไม่ให้ทำ
อีแม่ อีแม่บ่ต้องเฮ็ดเด้อเดี๋ยวแนกสิไปปลุกพ่อมาเฮ็ดแม่เฮ็ดบ่แซ่บเพิ่นว่า
อื
ห่วยทอดไข่ซื่อๆมันก็สิอิหยังกะดอกกะเดีย
ม <laughs>
แย่เลยวุ้น ตกงานเลยค่ะช่วงนี้ไม่ได้เข้าครัวเลย ลูกชายไม่กิน
อ่ะ กินเยอะๆครับ อ่ะ ให้วุ้นกินข้าวก่อน เดี๋ยวจะไปออกทัวร์ที่ไหนนั้นก็อย่าลืมติดตามครับผม สวัสดีครับ